เขาทำอะไรดู การละเล่นของเขาแต่ละวัน แก้เหงา มีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่ง ควงเงิน ทำอะไรลูก ควงเงิน กายภาพบำบัด เป็นความสุขของนาง มีหลายท่า กายภาพบำบัด <laughs> ทำอะไรลูก ว่าเงิน อารมณ์ดีเขาก็เล่น เล่นเหนื่อยแล้วเขาก็นอน ตาม ภาษีภาษาของเดรัจฉาน ฮัลโหลควงเงิน นี่พอเราเรียกเขาก็จะ รู้ก็แสนรู้บ้างแหละ ควงเงิน มา มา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  ลุกมานี่ มา เดี๋ยวยายอาบน้ำให้ เดี๋ยวยายอาบน้ำให้นะคะมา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 ลูกมา เออ เล่นให้เหนื่อยซะ เดี๋ยวอาบน้ำให้ ออกกำลังกายยังไงขนก็ยังฟูอยู่ ดูซิว่าจะจ้องดูเขาลีลาของเขาจะทำยังไงบ้างวันนี้ คลิปนี้ก็คุยกับหมานะคะมามามานี้มา หายายนี่มานั่นเห็นไหมโอ้ย จะแสนรู้จะทำยังไงได้ไม่ต้องมากินขนมเปียะยาย วันนี้จะอาบน้ำไหม คุยกับยายหน่อย วันนี้นางจะอาบน้ำไหมเอ่ย ไม่อาบก็บอกมานะคะสวัสดีนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลพี่ดุษก็ไม่มีอะไรจะมาพูดมาคุยเราก็คุยกับน้องหมารู้สึกว่ามองดูแล้ว หลายคนก็คงจะมองออกเนาะว่าเขา แสนรู้ อืมดู คลิปนี้ทั้งคลิปเลยคุยกับน้องหมา มานี่ลูกมานี่ มามา ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ มามามา จะเดินป้วนเปี้ยนวนเวียนอ่ะ บางครั้งเขางอนไงปิดประตูเขาอยากจะออกไป แต่ออกไปเขาก็เข้ามาเขาไปไม่นานหรอกเขาก็แค่ไปฉี่ไป อะไรปลดทุกข์ของเขาหน้าบ้าน แต่เราก็มีที่สำรองข้างบ้านให้เขาแหละ มาเร็วมาเร็วยายจะลงคลิปแล้วเร็วเร็วเร็วจะลงกล้องแล้ว ไปดื่มน้ำไง ดื่มน้ำอ่า เราต้อง มันเป็นกระถางรอง น้ำดีๆก็ลองไว้ให้กินไม่กินหรอกยังไงก็ หมาก็คือหมาอยู่วันยังค่ำนะเนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็นี่เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวไปลงคลิปตรงนั้นนะเนาะ ก็ ต้องเอาน้ำใส่ไว้ถ่ายเทให้เขาอยู่ตลอดนั่นน่ะ นั่นน่ะก้นกระถางตรงนั้นน่ะ ทุกกระถาง จะต้องเช็ด พี่ดุษณีจะต้องเอาเอ่อเห็นไหมเนี่ยน้ำเนี่ย ต้องเอาผ้าหรือว่าฟองน้ำมา มาซับน้ำสกปรกออก รดน้ำมันก็จะไหลซึมลงส่วนมากก็จะลองไว้ให้เขาเนี่ยกินอิ่มแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้แหละคุยกับหมาก็น่ารักค่ะคลายเหงาดีเนาะ เฝ้าบ้านอีกตามเคยเราสองคนกับตัวหนึ่งเออหนึ่งหนึ่งตัวกับหนึ่งตน <laughs> ไม่ดุษณีจะอย่าเรียกว่าคนเลยเรียกว่าตนดีกว่าเนาะ <laughs> ว่าตอนนี้คุยกับหมาอืม คุยกับหมาก็น่ารักนั่นเห็นไหม จะไม่ให้รักได้ยังไง ใช่ไหม จะไม่ให้รักได้ยังไง คุยรู้เรื่อง ควงเงิน มา เนี่ยเห็นไหมตา ควงเงิน อ่าเนี่ยคงจะเหนื่อยคงขี้เกียจคุยกับยายแหละโอเคค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆนี่แหละเป็นน่ะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ มันเขาก็จะให้ความอบอุ่นแก่ใจเราเนาะ นั่น ได้ยินเสียงนกหน่อยไม่ได้คงจะเหนื่อยเลยออกกำลังกาย เดี๋ยวสายๆแดดๆออกเดี๋ยวจะอาบน้ำให้ ยังไงขนก็ยังร่วงอยู่นะคะเพื่อนๆถ้าหากว่าใครมี อะไรก็ ฝากแนะนำเข้ามาใต้คลิปด้วยนะคะว่าใช้อะไรขนถึงจะ หายร่วง ตรงนี้ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผู้ที่รัก อ่ารักหมารักแมวเนาะอ้าวอ้าวไปแล้วได้ยินเสียงก็โอเคค่ะขอบคุณมากมายนะคะที่ อืมดูเขาจะจ้องแล้วก็จะติดตามชีวิตหมาหมาอยู่อย่างนี้นะเอาก็มีความสุขดีชีวิตหมาหมา โอเคค่ะควงเงินหันหน้ามา หันหน้ามา ยายจะลงแล้ว หันหน้ามา ไม่ยอม จ้องอยู่อย่างเดียว หันหน้ามา แง่